เป็นเด็กน้อยแม่เพิ่นก็จะเฮ็ดให้กิน บัดนี้พ่อทุกมื้อนี้เฮาก็เฮ็ดกินเองสู่เพื่อนๆกินเนาะจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดอัน กันขันใส่แก๊สมันก็ได้ไปยืนยืนทอดเนาะยายก็เลย บอกกันใครใครไล่ตอนใดแป้งก่อนจ้ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณตูน คุณยายพรพนาสวัสดีคุณตูนคุณยายพรพนาสวัสดีคุณตูนเด้อค่ะ กรชวัน อันสดจากเตาเลยจ้ะสดออกจากเตาเลยเนาะ ขอบคุณด้วยจ้าที่แช่ให้ยาย แซ่บจ้ะ เดี๋ยวยายจะ ลงไปในคลิปเด้อจ้ะลงไปในคลิปยาย สนใจซ่องสั่งได้เด้อจ้านายเสง <laughs> สนใจสั่งได้เด้อจ้า อยากเอาเลยเด้อใครจะเอาอันใดจ้ะ ใครจะเอาอันใดยิบได้เลยจ้ะ ยายจะเอาใส่กล่องยายจะเอาใส่กล่องแล้วมันใส่ยากยายก็เลยบ่เฮ็ดให้มันบาง มาหยิบเอาเด้อเนี่ยคันอยากบอกเด้อจะเฮ็ดไปให้เด้อ อัน ยายเฮ็ดขนมแล้วยายก็จะไปแวะให้กำลังใจเพื่อนๆเด้อจ้า คันถ้ามันห่องแห้งเฮาก็ย่านเนาะ ยายก็เลย ว่ารอให้ฝนเศร้าก่อนว่าสั่นยายว่า รอให้ฝนเศร้าก่อนก็เลยเปิด จ้า <laughs> อันคันยายอ่านคอมเมนต์บ่ทันก็ขอโทษด้วยจ้าเพราะว่า บ่ทันกะ ยายทอดขนมเสร็จแล้วจ้ะยายค่อยจะอ่านเนาะ อ่านคอมเมนต์ให้เพื่อนๆฟัง ขอบคุณด้วยจ้าถูกกำลังใจที่ให้บ่ทันกะ ยายทอดขนมเสร็จแล้วจ้ะยายค่อยจะอ่านเนาะ อ่านคอมเมนต์ให้เพื่อนๆฟัง กินก้อนหมู <laughs> กินก้อนหมู ผู้ใดมีงานบ้านก็เปิดได้หรอไหม มันบ่ติดพิมพ์ยายแล้วมันแป้งยายมันเหลือนเก็ดขนมสู้กินจ้า แม่น้องเอเชีย <laughs> มามากินขนมน้ำยายมา เฮ็ดขนมดอกจอกสู้กิน อันออกจากไร่แม่น้องเอเชียฝนตกแห้งแห้งฟ้ากะห้องยายก็เลยบ่ได้เฮ็ด ให้อันไล่สด ให้ไล่สดเพื่อที่ว่าอันนี้มันจะได้ขึ้นพุทธนันบอกว่าเฮ็ดกับข้าวจนพ่อใหญ่อยู่เฮียนได้ลดความอ้วนเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่พ่อใหญ่อยู่เฮียนจนได้ลดความอ้วนแล้วเฮ็ดกับข้าวให้ตอนเช้ายายจะไล่เก้าโมงเช้าเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานยายก็จะไล่ให้ ยายลงในคลิปให้เด้อจ้าเพื่อนๆใครอยากได้ใครอยากได้สูตรไปเฮ็ดเนาะไปเฮ็ดกิน ขอบคุณสำหรับอัน มากินน้ำยายด้วยจ้า ยายอันยายบ่ได้เฮ็ดให้มันบานออกเนาะจ้ะเพราะว่า มากินน้ำยายด้วยจ้ะ ผู้ใดว่างก็เขามากินน้ำกันใจ พอดีแป้ง พอดีมันบ่ติดแป้งแล้วยายก็เลย มันบ่ติดพิมพ์แล้ว อันนี้แป้งมันแป้งมันบ่ติดพิมพ์เลยจ้ะยายก็เลยเสียดายมัน เนาะจ้ะคนเอิ้นขนมดอกบัวเนาะ เมืองยายจะเฮ็ดขนมดอกบัวสู่กินจ้ะเพื่อนๆ มากินขนมดอกจอกน้ำคุณยายด้วยจ้า มื้อนี้คุณยายทิ้วนิ้วเฮ็ดขนมดอกจอกจ้า หน่อยหนึ่งแต่ว่ามันบ่ติดพิมพ์ มันบ่ติดพิมพ์ยาย เดี๋ยวยายเสียดายแป้ง เดี๋ยวจ้าเพื่อนๆ เวลาไปเที่ยวก็จะถ่ายถ่ายอันที่เฮาไปเที่ยวอ่ะจ้ะถ่ายที่เฮาไปเที่ยวลงเนาะ เวลายายอยู่บ้านยาย อันนี้อันนี้แป้งยายมันจะหมดใหม่ๆได้จ้ะ พอดียายบ่มีกะทิอันยายบ่มีกะทิอันสดเนาะยายก็เอากะทิ ยายยายจะเอาลงไว้ในคลิปได้จ้ะส่วนผสมส่วนผสมที่ยายผสมมาจ้ะยายจะเอาลงไว้ในคลิป หูว่าได้ชั่วโมงบอกกับบ่หูจ้ะ ยายเนาะ เวลาเวลาเฮ็ดแล้ว แป้งแป้งแซ่บด้วยจ้ะยายผสมยายผสมแป้งยาย บ่ใครมีคนเฮ็ดแล้วจ้ะ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นขนมเพิ่นบอกให้อันไล่เก็บหกหมื่นนาทีเนาะพอดีมื้อนี้ยายเฮ็ดยายเฮ็ดขนมดอกจอกยายก็เลยมาเปิดไล่บ่ ยายตั้งกล้องก่อนจ้ะเป็นเป็นเนาะเดี๋ยวนี้จะเฮ็ดเอา แป้งยายมันจะหมดแล้วจ้ะแป้งยายมันจะหมดมันเลยบ่ใครติดพิมพ์แล้ว กินก้อนหมู <laughs> กินก้อนหมู ผู้ใดมีงานบ้านก็เปิดพอดีพอดีเพิ่นให้ไล่เก็บเวลาเนาะจ้ะเก็บเวลาหกหมื่นนาทีเนาะจ้ะ อันอื่นยายก็ครบหมดแล้วจ้ะคุณเด้อจ้ามาให้กำลังใจยายเนาะ เพิ่งยี่สิบสามนาทีจ้ะอ๋อเพิ่งยี่สิบสามนาทีบ่จ้ะยายก็บ่ได้เบิ่งเด้รอบนึง มื้อนี้ยายเฮ็ดขนมยายเฮ็ดขนมจ้ะยายก็เลยจะไล่เฮ็ดขนม หกล้านดวงตาเลยเนาะจ้ะ <laughs> อ๋อที่ที่ตินัน ขอบคุณค่ะ ออมกีดสีทองค่ะคันยายอ่านบ่ถือก็ขอโทษด้วยจ้ะ เพราะว่ายายเทิงทอดขนมเทิงหันไปอ่านคอมเมนต์ <laughs> ค่ะมื้อนี้ยายอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆบ่ทันก็ขอโทษด้วยจ้า อันทอดบ่ใครงามปานใดเนาะเทิงเทิงยายก็ห่วงอ่านคอมเมนต์ <laughs> อันนี้นึกอยากกินขนมดอกจอกจ้ะก็เลยเฮ็ดเฮ็ดขนมดอกจอกเนาะ บัดนี้เพิ่นบอกว่าให้เก็บให้เก็บเวลาหกหมื่นนาทีเนาะจ้ะก็เลยแบบ เฮ็ดบ่ใครซื้อเพิ่น ไหนบ่ใครบ่ได้งามปานใดจ้ะ ถั่วงาดำ อันเฮ็ดแบบ มื้อนี้จะทอดแบบใส่เตาถ่าน ทอดแบบโบราณโบราณได้จ้ะ ขอบคุณได้จ้าสำหรับกำลัง นี่จ้ายายเฮ็ดขนมดอกจอก มาหยิบเอาเด้อเนี่ยกันอยากบอกเด้อจะเฮ็ดไปให้เด้อ อัน แซบแซบจ้ะพ่อใหญ่พ่อใหญ่ซิมแล้ว แหม่มแหม่มซ่านะ หนองทองตาแซบเนาะจ้าจ้าขอบคุณค่ะ มื้อนี้มื้อนี้เป็นคนดังจ้ะพี่น้อง เอาอันใส่ทานเฮ็ดเนาะจ้ะใส่ทาน